เย้ สวัสดีครับ <coughs> ผัดกะเพราไม่ใส่หมูผักกะลาวและก็เปนูไอ้ต่อยเตยว่าดูดูไอ้เรลูกูเบบี้ไงเบบายรู้ไอ้วูดเดตอนวันเบียวผัดกะเพราไม่ใส่หมู ผักกะลาวและก็เปนูไอ้ต่อยเตยว่าดูดู อ้อยคิดเนื้อไม่ออกแล้วถอดแว่นแป๊บหนึ่ง เออผัดกะเพราไม่ใส่หมูแล้วก็ไม่ใส่ถั่ว เอายังไงก็ไม่รู้ไม่เคยจะรู้ ทำไมเคยจะรู้เลย อ่า พี่บ้านมันฝนตกอะโคตรดังเลย เย้ หนาว gosh โอ้ หนาวมากๆโอ้ พัดลมก็ดังดังโอ้ my gosh โอ้ มันดังทุกอย่างเลยเนี่ยโอ้ไม่ไม่ดีเลยไม่ดี เออผัดกะเพราไม่ใส่หมู ไอ้รู้ปาดีปาดีไปดีปีดีปูนได้ได้ตูนพี่ฟ้าเยอะเย่ ไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอนเย่ไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอนเย่มังไม่รู้เหมือนกันไม่ได้จ่าย ไม่ได้จ่ายเลยสักกันนิดเดียว โอ้ my gosh อืมข้างนอกมันดังดังเลย โอ้ shit โอ้ my god โอ้โห อืมผัดกระเพราไม่ใส่หมูเย่ นี่ร้องอะไรเนี่ยไม่เข้าใจโอ้ย พอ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  <laughs> ต้องอะไรเนี่ยโอ้ยจบแล้ว